สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการเก็บมาฝากเช่นเคยครับทางสถานีข่าว เอ ที วี ทีวีของคนอยุธยานะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการต่างๆผ่านทางสถานีข่าว เอ ที วี ครับแฟนเพจ YouTube สถานีข่าว เอ ที วี ครับทางเคเบิล Channel ครับ เอช ดี สามสิบเจ็ด ครับนะครับแล้วก็ทางจานดาวเทียม ซี แซด นะครับช่อง สี่สิบสาม แม่เมื่อตอนต้นรายการพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะฮะช่วงนี้อาจจะเที่ยวไกลไปหน่อยนะฮะนำผู้ชมไปเที่ยวถึงจังหวัดราชบุรีนะฮะแล้วก็พาคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาทานอาหารที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าร้านอาหารในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเกิดขึ้นมากมายครับแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามีร้านดังๆร้านเด่นๆที่เป็นแฟรนไชส์ก็เกิดขึ้นมาเยอะแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวครับ ยังเป็นร้านที่อยู่ในใจของหลายๆคนและเป็นอาหารที่ทานง่ายครับนะฮะและเป็นอาหารที่คนไทยเนี่ยเรียกว่าคิดไม่ออกต้องไปก๋วยเตี๋ยววันนี้มาอยู่ที่ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คครับนะฮะต้องบอกว่าวันนี้พามาที่ก๋วยเตี๋ยวเรือวิศวะนะฮะร้านนี้มีคนบอกเรามานะฮะว่าร้านนี้อร่อยนะฮะแล้วก็ร้านนี้มีกิมมิคของตัวเองมีเรื่องราวที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของร้านหรือคนที่ดูแลร้านนะครับไปด้วยกัน ก๋วยเตี๋ยวเรือวิศวะนี่ นี่ฮะอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นี่น้องบอกคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้บอกคุณผู้ชมไปแล้วครับว่า อยุธยาเราเนี่ยดังที่สุดคือก๋วยเตี๋ยวแล้ววันนี้เราก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือวิศวะ
ใช่
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าจะดังแล้วต่อไป
แน่นอนค่ะ
นะฮะ ทำไม หมายวันนี้ต้องขอบคุณนะคุณผู้ชมนี่ท่านด็อกเตอร์นะ สมพลรัชตวิมลชัยท่านนะสวัสดีครับท่านครับอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีนะคะ
นะครับ นำผมมาร้านดีๆบ่อยเลยนะฮะตอนนี้จะเริ่มลงพุงแล้วถ้าเจอกันท่านทีไรนี่ อิ่มทุกทีฮะต้องนะเมื่อสักครู่นี้ตอนต้นรายการเราพาไปเที่ยวจังหวัดราชบุรีมานะฮะแล้วก็กลับมาอยุธยาหลายคนบอกว่า ตอนนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสนับสนุนให้เที่ยวภาคกลางนะฮะ
ค่ะ
ก็ไปเที่ยวกันหลายๆที่นะต้องขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยแล้วก็วันนี้มาที่นี่นะฮะโดยการแนะนำของดร เตอร์
ครับ
ร้านนี้เอาต้องถามดรก่อนว่า ร้านเนี้ยมาชิมแล้วใช่ไหมครับ
มาชิมแล้ว
เป็นไงฮะ
อร่อยมาก
อร่อยมากผมยังไม่เชื่อ
ใช่
นะแต่ต้องถามก่อนว่า
ต้องถามว่าผู้จัดการร้านนะครับน้องน้องเบลน้อง
เออ ทำไม
ค่ะ
เบลเป็นคนดูแล
ทำไมทำไม
ค่ะสวัสดีนะ
ผู้จัดการร้านอยู่
ชื่อ
คะ
นะคะ
ครับผมทำไมชื่อร้านก๋วยเตี๋ยววิศวะ
อ่า
เอ่อทางของเราอะค่ะเจ้าของเราจบวิศวะมาค่ะ
อ่า อ๋อจบวิศวะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจากมอธรรมศาสตร์
อ๋อจบวิศวะไม่ธรรมดา
ค่ะใช่
ใช
แสดงว่าร้านนี้เขาเรียกว่ามีอะไรนะมีมีกลิ่นนะมีกลิ่นนะ
่
นิดนึงค่ะนิดนึง
<laughs> ตามจริงนะผมว่าแต่ว่าหลายร้านก็คงจะมีนะแต่นี่ถ้า
ร้านเรา อ่า
ค่ะ
บอกว่าจบวิศวะอะไรครับ
เอส ไอ เอ ที ค่ะใช
อ๋อ่ อืมขึ้นไหนนะขึ้นแล้วงงๆนิดนึงเพราะผมคือด้านไหนครับ
อ๋อ
เอ่อไม่แน่ใจว่าทางด้านไหนนะคะแต่ว่าเขาจบมาก็นานพอสมควรแล้ว
อ้าวแล้วมาเกี่ยวข้องกับก๋วยเตี๋ยวยังไงอ่ะ
เอ่อเจ้าของอะค่ะเขาเรียนจบวิศวะมาเลยอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือวิศวะ
เออ
ทีนี้
เรียนเรียนวิศวะแต่อยากเป็นก๋วยเตี๋ยว
ใช่ค่ะเขาจบวิศวะมาเขา
เออ แสดงว่าเป็นคนชอบ
เดี๋ยวก่อนนะครับเจ้าของเขาดีเป็นผู้หญิงนะ
ครับ อ๋อ
ใช่เจ้าของเป็นผู้หญิง
ต้นตำรับนี่เป็นผู้หญิงนะครับน้องเป็นวิศวกรที่เป็นเป็นผู้หญิงวันนั้นพี่มีโอกาสได้คุยแล้ว
เออ อ๋อ อ๋อเป็น
น้องเขาจบมาแล้วก็น้องเป็นคนชอบชิมชอบทานอะไร
อ๋
ใช
อ่
่
อแต่
าแล้ว
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนี่แสดงว่าชอบมาก
ก็กับคุณอ่ากับคุณแม่เขาใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
อันนี้ คิดว่าศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คนี่ทำเลเป็นยังไงถึงมาอยู่ที่นี่
อืมหนูก็คิดว่าดีเลยนะคะ
เออ
ใช่เพราะว่าเราเปิดมาเนี่ยสาขาที่แปดแล้ว
คุณรู้แบบว่าคนที่มาอยู่ที่ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ครวยทุกคน
นี
นี
นี่
่โอ้โห
่
อันนี้ signature เลยใช่
ใช่ไหม
อ่าจริงจริงจริงๆผมไม่บอกว่าผมมาทำรายการที่นี่นะฮะหลายร้านที่เราชิมเนี่ยโอ้โหเขามีสาขาแตกออกไปด้วยนะ
ไหมคะโอ้โห ค่ะ
เยอะแยะใช่ไหมดรครับแล้วต้องบอกว่าวันนี้ที่อยากมารู้จักคือว่าหลายคนเนี่ยบอกผ่านไปผ่านมาแล้วดรบอกด้วยผมบอกมานานแล้วนะร้านนี้เปิด
ครับ
อืม
นะต้องบอกว่าเนี่ยคอนเซปต์ของร้านเนี่ยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวประเภทไหนครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเอ่อน้ำตกหมูพวกเนี้ยค่ะแต่ว่าเราจะมีเนื้อด้วย
น้ำตกหมู อ๋อมีทั้งหมูทั้งเนื้อ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะมีทั้งหมูทั้งเนื้อนะฮะ
ใช่
อ่าแล้วก็วัตถุดิบต่างๆล่ะครับเราซื้อยังไงอะไรหายังไงมา
เอ่อทางวัตถุดิบอะค่ะทางต้นสังกัดเราอะจะเป็นคนจัดหามาให้
เออ
อ่าเราก็แค่สั่งออเดอร์ไป
เออ
หลักๆของเราเนี่ยจะเป็นเนื้อมากกว่า
เออเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอยู่ในห้างเดี๋ยวมันแพงจริงๆก็แพงไหม
เนื้อมาก
ไม่แพงเลย
ราคาเท่าไหร่
ไม่แพงค่ะ
ครับพี่สำลิด
โอ้
เดี๋ยวจะให้ดูพอชั่นนะครั้งแรกน้องก็
อ๋อ
เออ
บอกที่พี่ตื่นเต้นเพราะอะไรมาเริ่มต้นสิบหกบาทเองพี่สำลิด ทานไปชามสองชามอิ่มจุกๆต้องบอกเลย
สิบหกบาท
ใช
ใช่่
ค่ะ
เฮ้ยคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวในห้างสิบหกบาท บ้าไปแล้วเนี่ยนี่
จ้ะ
แล้วแล้วเขาจะรวยได้ไงฮะ
นั่นแต่ว่ามันมีมันมีอันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นเริ่มอ่า
คนต้องมากินเยอะๆนี
ใช
อันนั้นเป็นเริ่ม่ต้นแล้วก็
่ค่ะคนกิน
นะ
มันมี
เยอะ
นี่
มันมีเสน่ห์ของเขาคือเนื้ออันนี้
เฮ้ย เดี๋ยวผมให้ดูรูปดูรูปก่อนเดี๋ยวให้ดูของจริงนี่นะ ต้องบอกคุณผู้ชมนะนี่คุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการของ เอ ที วี นะครับตอนนี้รับชมมากขึ้นนะต้องขอบคุณนะแล้วใครที่ดูอยู่ต่างจังหวัดโดยเฉพาะปทุมธานี อ่างทองสิงห์บุรีพวกนี้ มาอยุธยาแวะที่ศูนย์การค้ายาที่พาร์คแวะที่นี่เลยเข้าประตูด้านไหนฮะเขาเรียก
ประตูจี สี่ ตรงฝั่งโมชิโมชินะครับอ่าฝั่งด้านหลังตรงที่จอดรถลานจอดรถด้านหลังนะ
อ่าโมชิโมชิเนี่ยเข้ามาแล้วเข้ามานี้มาเจอตรงนี้เลย
ได้
ครับเข้ามาเลยครับ
นะฮะ เอาเดี๋ยวเราคุยต่อเราไม่เห็นหน้าตา
อืม
เอามาดูหน้าตาอาหารดีกว่า
ดีกว่า
นะ
ได้
นะเดี๋ยวให้น้อง
ครับ
ค่ะได้ค่ะ
มาเสิร์ฟเลย
นะฮะมาแล้วนี่โอ
มาเลยโอ้โห
อื้
ย
มาร้อนๆ
มมาแล้วค่
นอก
เลยพี่
ะ
ต้องบอกตรงนะฮะไม่นานด้วยรอไม่นานแอร์ก็เย็นนั่งสบายๆนะฮะ
นี่ไงนี่นี่
นี่ชามนี้
นี่
นี่นี่ อันนี้แบบ
สิบหกบาทนะ
ใช่
มันไม่ผมไม่นี่ผมพูดตรงๆนะคุณผู้ชม ผมยังตั้งแต่ทำรายการมาผมไม่เจอหรอกก๋วยเตี๋ยวราคาสิบหกบาทอยู่ในห้าง
ช้อน
นะฮะ
เดี๋ยวให้เขา
นี่ฮะ อันนี้ขออนุญาตนะฮะเปิดแมส อันนี้คือผมจะชิม
ได้เลย
หยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลยค่ะ
แล้ว ผมต้อง นี่เลยวันนี้ต้องชิมฮะ
ชิมเลยเอาช้อนกลางวางเลยค่ะน้องเบลค่ะ
จ้า
อ่า
อ่าวางเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ต้องรบกวนพี่สำลิดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปรุงนะ
ครับ ครับไม่ไม่ผมปกติเนี่ย
เพราะว่าเสน่ห์ของเขาอยู่ตรงนี้
ใช่ปกติเนี่ยผมเนี่ยทานอาหารที่ไหนผมก็ไม่ปรุงครับผมอยากได้แบบรสชาติล้วนๆนะฮะ
นี่น้ำตก
ขออนุญาตชิมน้ำก่อนเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อ อืม เดี๋ยวค่อยคุยต่อครับ
เข้มข้นไหม
คืองี้เลยอืมอ่ะระหว่างใส่
เอามาอีกอันหนึ่งจ้ะโอเค
จ้ะ
อ่ะ
อยู่
คุยต่อเลยฮะ นี่ฮะ สิบหกบาท เนื้อนี่เป็นเนื้ออะไร
ค่ะเป็นเนื้อหมูค่ะ
เนื้อ เนื้อหมูเลย
ใช่แล้วก็
นุ่มดูนะนุ่ม
ใช่อันนี้จะเป็นเนื้อหมูแต่อันนี้จะเป็นเนื้อสด
หมัก เนื้อ อ๋อเนื้อ
อ่า
ใช
สด
เนื้อเนื้อวัวใช่ไหมเนื้อวัวอันนี้เนื้อ
่เนื้อวัวสดใช
อ๋อ
หมูอ่าทำให้พี่สำลิดดูว่าเนี่ย
่
อ๋อ
portion สิบหกบาทหมูกับเนื้อ่อ่า
ใช ค่ะ
อ้าวดูนี่ เนื้อหมู
นี่เนื้อวัวจ้ะ
เนื้อวัวจ้ะ
อันนี้วัวเนื้อวัวอันนี้นี่เนื้อหมูนะฮะ
เนื้อวัวครับอันนี้เนื้อวัวครับอันนี้เนื้อ เนื้อหมูครับ
ใช่ค่ะ
สิบหกบาท ปรุงกันแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวมาตรฐานจริงๆแต่ชามเนี่ยอาจจะก็เรียกว่าตามตามสัดส่วนที่เราจัด
ใช่
ใช่
ไว้
ใช่ค่ะ
portion
แต่ผมบอกว่ามาเนี่ยการทานอาหารนะ ผมไปทานร้านก๋วยเตี๋ยวราคาสิบบาท ผมทานอย่างนี้เลยนะต่อขึ้นไปเลย
ใช่ไหมครับ
มันเป็นอารมณ์อีกอันนึงอ่ะเฮ้ยต้องต้องทานเยอะๆแล้วก็มันอร่อยฮะนี่ฮะ
มีเสน่ห์ พี่สำลิดลองชิมดูว่านี่
นะเนื้อ อ่านะเดี๋ยวผมขอชิมเลย
เคล็ดลับเคล็ดลับเคล็ดลับเขา
นะฮะ
อืม
ขอชิมเนื้อเลยฮะ
อืม
อุ้ยไม่ต้องปรุงมีพริกด้วย
ใช
ปรุ่งเรียบร้อยเลยนะฮะ
ใช่ค่ะปรุงเรียบร้อยเลย
อืม เฮ้ยอร่อยจริงฮะ อร่อยมาก อันนี้ไม่ไม่มาอวยเลยนะยืนยันเลยอันนี้ยืนยันตรงนี้เลยว่า
ใช่
ค่ะ
ไม่ผมอยากให้คนทานอาหารง่ายๆที่แบบไม่แพง
ค่ะ
ถ้าใครไม่ชอบต้องชอบมาอย่างนี้เลย
มาอันใหญ่เลยอันใหญ่
แน่นอนค่ะ
อืม
เลยอันใหญ่เลยพี่
ใช่อันใหญ่เลยค่ะ
อันใหญ่เนี่ยความพิเศษอ่ะเล่าให้ฟังเนี่ยมันยังไง
อันนี้จะเป็นเนื้อวากิวจ้ะเนื้อวากิว
มีอะไรบ้างเนี่ย เนื้อวากิว
ใช่แต่ของเราเนี่ยจะทำเป็นแบบมีเดียมแร
อันนี้อยู่ที่ชามเท่าไหร่
เริ่มต้นที่หกสิบจ้ะ
หกสิบบาท
ใช
ได้ทาน่เนื้อวากิว
ใช่ค่ะ
โอ้โห เนื้อวากิวจริงๆนะต้องบอกตรงฮะถ้าไปทานในร้านจริงๆก็ราคาสูงพอสมควร
ใช่
ทำไมใช้เนื้อวากิวครับ
เอ่อ
นี่ฮะ
เนื้อมันอ่อนค่ะเนื้อมันอ่อน
โอ้โหนะฮะ
มันทานง่าย
อืมกล้องโค้ดมาเลยฮะโค้ดยังฮะ
เออ
นี่นะครับโอ้โห
เห็นไหมฮะ ดูฮะดูฮะ มาจับภาพนิดนึง โค้ดเลยฮะ ดูเนื้อฮะเดี๋ยวยกให้ดู นี่ เห็นไหมฮะ นะฮะเนื้อวากิวนะฮะ นะฮะแล้วน้ำเนี่ยไม่ต้องห่วงฮะน้ำขลุกขลิกมาก
ถูกขีแล้วสำคัญก็คือนะครับเข้มข้นมากพี่
ผมขออนุญาตเลยนะฮะชามนี้
เห็นไหม
อือหือ เนื้อเนี่ยเราเจตนาทำแบบแร่ๆหน่อยๆ
ใช่ค่ะเราจะเจตนาทำให้เป็นแบบมีเดียมแรเพราะคนอยุธยาเขาชอบแบบทานแบบหมก
ใช่ไหมฮะ อืม ครับ
เออ
นะ คนอยุธยาไม่ชอบแบบสุกเลยนะฮะมาให้มีทุกๆนิดนึง
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ทุกนะอันนี้ผมก็ชอบแบบแร่ๆฮะเดี๋ยวต้องทานให้คุณผู้ชมชม
ใช่
นี่ฮะ นี่ฮะโอ้แล้วยุ่ยด้วยฮะเนื้อวากิวนะฮะ
ใช่
อืม
หั่นเป็นสไลด์อย่างบางเลยน่าทานมากนะครับ
อ่านี่ฮะ
อืม
ผมมีทีมงานมารอทานอยู่แล้วครับคุณเบียร์ฮะคุณชัยวัฒน์จะชอบเนื้อวากิวมาก นะฮะ
อ่าเป็นไงพี่
อืม
นุ่ม
นุ่มมาก
ขอบคุณค่ะ
ศูนย์การค้ายาซิตี้พาร์คครับตรงโซนอีเวนต์พาร์คใช่ไหมฮะอันนี้
ตรงฝั่งอีเวนต์พาร์คเดินเข้ามาเลยครับนะครับด้านหลังเข้ามาปุ๊บประตูจีสี่
ฝั่งอีพาร์คเดินเข้ามาเลยนะครับ ตรงเนี่ยฮะ
ตรง
โมชิโมชิ
โมชิโมชิใกล้ๆกันนี่เข้ามาใน
อร่อยจริงครับใครดูรายการอยู่นะฮะเดี๋ยววันนี้เราลงเพจให้ก่อนเลยนะฮะดีฮะเนื้อนุ่มมากนะอันนี้อยู่ที่ราคาหกสิบถึงสูงสุดเท่าไหร่ฮะตอนนี้ที่ร้าน
เอ่อถ้าเป็นเนื้อวากิวของเราอะค่ะ
อ่าอ่านเลยว่ามีเมนูอะไรบ้างอ่ะคุณ
เจ็ดสิบห้าบาทมีตั้ง
เจ็ดสิบ
ตุ้ยบอกเลย
หลายแบบ
อ่าใช่ค่ะ
มีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเราถ่ายเมนูไปด้วยอ่ะ
อ่าของเราอะค่ะจะเป็นเนื้อวากิวหมูสไลด์หมูก็มีนะคะเป็นแบบหมูคุรุบุตะหมูสันคอสไลด์เอ่อเนื้อวากิวแล้วก็จะมีเนื้อไม้พายเนื้อของเราจะมีหลายเนื้อมากเลยนะคะ
อ่า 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 โอ้ อืม ครับ
อ่าแล้วก็ signature ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหม้อไฟ
หม้อไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาให้พี่
หม้อไฟนี่ลูกค้า สั่งเยอะมาก
อ่าเดี๋ยวเอามาดู
อื ม
ใช่ทานเป็นแบบครอบครัว
สักชุดหนึ่ง ใช่
อืมโอ้โหนี่ผมมองว่า สุดยอดฮะสุดยอดนะเมื่อสักครู่นี้ผมลืมแนะนำฮะผู้จัดการร้าน
ค่ะ ใช่
คุณพิธิพงศ์
น้องเบลน้องเบล
ใช่ค่ะชื่อเบลค่ะ
นะฮะ ลิกิวัฒน์นะครับผู้จัดการร้านนะฮะมาก็ต้องเจอน้องเบลอยู่ที่นี่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะเจอทุกวันค่ะ
นี่ฮะ อันแล้วอันนี้นะฮะอันนี้น่าจะเป็น signature ของร้านเหมือนกัน
อันนี้จะเป็นใช่ค่ะแต่อันนี้จะเป็น
อันนี้คืออะไรฮะ
เกี๊ยวหมูทอดค่ะต้มยำทรง
อ๋อ
โอ
เครื่องเลย
อันนี้สั่ง
้
ก็อยู่ในเมนู
ใช่ค่ะ
ในเมนูอันนี้ชามเท่าไหร่
เริ่มต้นเจ็ดสิบห้าบาท
ถูกมากอ่ะคุณผู้ชมพาเพื่อนฝูงมาเหอะนะฮะมื้อกลางวันมาที่ศูนย์การค้ายาที่ที่พาร์คนะครับมาตรงนี้เลย
ค่ะ ได้
ผมว่าต้องยืนยันว่าอร่อยจริงๆครับแล้วก็ราคาประหยัด
ค่ะ
นะครับอ่ะมีอะไรจะบอกคุณผู้ชม
เดี๋ยวรบกวนหม้อหม้อหม้อไฟ
เดี๋ยวเราจะให้
เออ
อย่าให้ดูหม้อไฟ
หม้อไฟ
อืมมีหม้อไฟอีกอ้าว
หม้อไฟหม้อไฟหม้อ
ใช่
เดี๋ยว
ไฟนี่ทีเด็ดทีเด็ด
ค่ะเดี๋ยวมีเซตหม้อไฟนะ
อ่านี่หม้อไฟเลยเด็ดเลย
ทีเด็ด
ใช่
นะฮะ อ้าวมาแล้วนี่เห็นมาอีกอีกชุดหนึ่ง
อ่า
นะเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสพูดดีกว่าขออนุญาตนะคุณผู้ชมทั้งสามท่านผ่านระบบทีอะไรนะ
ค่อยๆนะ
เอทีเคเทสแล้วโอ้โห
เอ ทีเค แล้ว นะฮะเอานี่นี่นี่
มาชุดใหญ่เลย
คุยต่อนิดหนึ่งเมื่อกี้ลืมถามคุณเบล
ค่ะ
ไอเนี่ยมันมีความเข้มข้นข้นแบบแปลกๆข้นแบบมันๆอ่ะมันใส่น้ำมันเยอะป่ะ
อ๋อ ไม่ค่ะเราใส่เป็นกะทิแทน
ไม่ใส่ เป็นกะทิอ๋อเป็นกะทิ
ใช่ ใช
เอ่ อผมถึงว่ามันแปลกๆว่ามันมันมันข้นนะ
ใช่
อร่อย
เออเป็นก๋วยเตี๋ยวแหมก๋วยเตี๋ยวกะทิเนื้อวากิวเออ
อืม
เข้าท่าเข้าท่าฮะ
จ้ะ
นะฮะแต่นี้มันยังมีอย่างอื่นพิเศษอีกคือเวลามาเนี่ยเราจะมีแบบพวกเครื่องเคียงมีนู่นมีนี่เยอะแยะเลย
มีค่ะมี
โดยเฉพาะหม้อไฟ
ใช่
หม้อไฟนี่นะคุณผู้ชมดูหม้อไฟนี่หม้อนี้เท่าไหร่
เอ่อสองร้อยเก้าบาทเริ่มต้นจ้ะ
อุ้ย คุ้มมากมีทั้งเนื้อทั้งหมู
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นเนื้อค่ะ
นี่คุณผู้ชม อย่าบอกว่าเนื้อวากิวนะ เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นเลย
เนื้อ
ค่ะ
ครับ
ตุ๋นนะนี่
เนื้อตุ๋นเลย
อุ้ยคุ้มมากคนชอบเนื้อไม่ควรพลาด นะนี่คนชอบเนื้อไม่ควรพลาดครับ
ครับ
เห็นแล้วนะลูกชิ้นเนื้อ
ชิ้นสิดูสิ
ลูกชิ้น
นี่
โอ้โ
โอ้โห
มากัน
ห
อย่างนี้ต้องมีพวกข้าวเปล่าใช่ไหม
ข้าวเปล่าก็มี
มีค่ะมี
เกาเหลา
นี่
มีแต่ว่าเซตของเรา
สนินี่
อ๋อ
อะค่ะจะมีตรงนี้
นี่นี่
นี่
ด้วย
แหม
นี่นี่นี่
ผม
เออ
นี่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 พี่สำริดนี่
นี่เชยจัง ทานกันนี่ นี่
เส้นครบเลยแล้วก็ไปลวก
เซ็ต อะไรมั่งอะไรมั่ง
อันนี้จะเป็นวุ้นเส้นค่ะเส้นใหญ่มีเหลืองนะคะแล้วก็มีขาวแล้วก็เป็นเส้นเล็ก
อ่า เส้นใหญ่ เออทำเองเลยทำเองเลยไม่ต้องสั่ง
ใช่ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นเซตของหม้อไฟอยู่แล้วให้
ใช่ไหม เออ
โอ้
ลูกค้าเลย
โ
อืมนี่
ใช
ห
เซ็ตหม้อ่ไฟสองร้อยกว่าบาทคุ้มเนี่ยมากันสี่ห้าคนคุ้มเลยเท่ากับคนละสี่ห้า
ใช่นี่นี่เก๋
อืม
นะฮะนี่คุ้มคุ้มนะฮะ
เลย แล้วก่อนนี้ครับมันมีเครื่องเคียงแล้วก็มีนี่ด้วย
นี่ เดี๋ยวผม
คุณเบลนี่คือ
เออแค่หมูติดมันค่ะ
อ่า
ผมขออนุญาตผมขออนุญาต
เอาใส่เส้นใส่เส้นอร่อยไหมเดี๋ยวชิมเลย
ผมขออนุญาตนะฮะ
จ้า
นี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะผมขออนุญาต เส้นนิดนึงฮะขออนุญาตนะฮะ ขอเส้นใหญ่แล้วกันเพื่อดูว่า
ดีเนาะเลือกเองได้เลย
เลือกเองได้เลยฮะ นี่ฮะ ขออนุญาตฮะ อืม เนี่ย ผมลองดูลองดูฮะ เมื่อก่อนนะด็อกเตอร์ครับไปแล้วไม่ทานเขาก็บอกคุณสำริดโม้ พูดว่าอร่อยอร่อยไม่ได้กิน นะฮะ อืม
มาเข้มข้น
เข้มข้นแล้วนุ่มเนื้อ
ใช
ปรุงมาแล้วเลยอ่ย่างอร่อย
นุ่มมาก เนื้อนุ่มมากจริง
ปรุงมาแล้วค่ะ
อ่าปรุงมาแล้วอร่อยมาก
ศูนย์การค้ายาซิตี้พาร์คครับตรงโมชิโมชิเข้ามาเลยนะฮะต้องบอกเลยใครยังไม่ทานข้าวกลางวันค่ำขายหนึ่งชั่วโมงขายหนึ่งห้างปิดแหละ
ใช่ถึงห้าปิดเลย
ใช่ค่ะขายถึงห้างปิดเลย
เอามาเลยมาพอเปิดห้างก็มากันเลย
มาแต่เช้าเลย
ได้ค่ะ
อืม อร่อยฮะอร่อย นะฮะอันนี้คืออันนี้สั่งหม้อไฟนะฮะ หม้อไฟ อืม เส้นนุ่มด้วย เส้นนุ่มด้วยด็อกเตอร์อันนี้อันนี้พูดเรื่องจริงเลยคุณผู้ชมว่าอร่อยจริง
ขอบคุณค่ะ
นะฮะอร่อยจริงครับ นะฮะมีลูกชงลูกชิ้นนะฮะอ่ะท้ายที่สุดมีอะไรจะบอกคุณผู้ชมหน่อยฮะ
ก็ ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือวิศวะนะคะ
อืม
ร้านเราเปิดมาสาขาที่แปดแล้ว
อืม
ค่ะก็อยากให้ทุกคนมาลองชิมกัน
อ่า
นะคะราคาเป็นกันเองแน่นอนค่ะ
ครับผมดรครับฝากเชิญชวนได้เลยตอนนี้หลังโควิดแล้วห้างเราสบายปลอดภัย
ก็ตอนนี้ต้องเรียนว่าบรรยากาศช่วงนี้นะครับเราก็กลับมาคึกคักนะครับเพราะตอนนี้เราก็มีมาตรการในการควบคุมอยู่แล้วมันเข้ามาห้างไม่ต้องห่วง
อ่า ครับ ครับ
นะครับที่สำคัญคือร้านค้าเราเนี่ยพร้อมต้อนรับในเรื่องของเทศกาลความสุขปีใหม่นี้นะครับโดยเฉพาะร้าน
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเรือวิศวะเป็นร้านอาหารล่าสุดที่เราได้เรียนเชิญนำมาเปิดให้กับ
อืม
พี่น้องเราชาวพระนครศรีอยุธยาได้ชิมก๋วยเตี๋ยวเรือที่เปิดสาขาในกรุงเทพเยอะมากตอนนี้มาเปิดที่อยุธยาของเรา
ครับ อ่า โอ้ครับเป็นเขาเรียก
นะครับแล้วก็มาชิม ต้องบอกว่าของดีของอร่อยก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างดีเลยนะเนื้อหมูเนื้อวัวแล้วก็มีเนื้อวากิวแล้วก็มีหม้อไฟมีอีกหลายหลายอย่างนะครับ
ครับ เอานะคนชอบเนื้อคน
นะครับเราเรียนเชิญกัน
ใช่ค่ะ
ชอบหมู
ครับ
คนชอบเยอะค่ะ
มา นะฮะ
นะครับเริ่มต้นสิบหกบาทนี้นะครับแล้วก็สูตรพิเศษเลยขอบคุณนะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือร้านอาหารดีๆนะในช่วงเก็บมาฝากคุณผู้ชมสามารถรับชมผ่านผ่านทางเพจ YouTube นะครับสถานีข่าว เอ ที วี ทางเคเบิล Channel นะครับ เอช ดี สามสิบเจ็ด ดูกันทั่วประเทศครับหรือว่าใครติดตามทางจานดาวเทียม ไอ บี เอ็ม ครับ ซี แซด ช่อง สี่สิบสาม ก็ดูพวกเราได้นะรู้สึกจะเป็นวันพฤหัสเช้าๆนะครับติดตามเราได้วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย อร่อยจริงนะ ผมไม่ได้พูดโกหกนะฮะนี่ อืม เนื้อก็อร่อย นี่หลังซีแล้วนะ อย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวให้เราดูก่อนนะเขามีน้ำด้วยฮะขออนุญาต อืม น้ำอ่ะ
เครื่องเคียงที่
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
เคียงเครื่องเคียง
มีคนมาเยอะค่อยๆกินอืม
ค่ะขอเลยนะคะ
อืม Cable Channel นะครับ เอช ดี สามสิบเจ็ดนี่ผมเชียร์เลยแล้วก็ต้องบอกว่าคุณผู้ชมกดลิงก์นะฮะดูดูข่าวได้ทั้งวันพบกับ เอ ที วี ได้ทุกวันเวลา สิบสี่นาฬิกาสดๆนะครับทาง Cable Channel นะครับต้องขอบคุณนะฮะสสสด้วยให้การสนับสนุนหลายที่เลยขอบคุณมากๆครับอย่าลืมครับ นะถ้าทีม Cable Channel จะมาเดี๋ยวผมพามาเลี้ยง แวะมานะโอเคครับ